ทุกคนเคยไหมคะทำไมบางคนคุยกันง่ายๆ แต่บางคนคุยกันเท่าไหร่ก็ไม่คลิกกันสักทีคำตอบอาจจะอยู่ที่นี่ DISC อาจจะช่วยคุณได้ค่ะ DISC คืออะไร DISC คือโมเดลที่บอกสไตล์การทำงานของคนมี สี่ แบบค่ะ D Dominance เป็นตัวแทนที่บอกสไตล์การทำงานที่มุ่งมั่น เน้นผลลัพธ์ มีเป้าหมายไว้พุ่งชน พลังแรง I Influence สไตล์นี้มีสไตล์การทำงานที่ชอบความสนุกสนาน ลันลา ร่าเริง เป็นมิตร เป็นกันเอง ชอบช่างพูดช่างคุย S Steadiness เป็นสไตล์การทำงานที่เน้นขั้นตอน เป็นระเบียบแบบแผน ชอบความเป็นทีม เน้นความสามัคคี และให้คุณค่าเรื่องความสัมพันธ์ C Compliance เป็นตัวแทนของคนที่มีสไตล์การทำงานที่เน้นข้อมูล มีระเบียบแบบแผน เน้นความน่าเชื่อถือ และเป็นระบบระเบียบขั้นตอน แล้วถ้าเราเจอคนแต่ละ type เราจะพูดคุยและเข้าหาเขายังไงดี Type D แนะนำค่ะ ให้พูดคุยตรงประเด็น เน้นผลลัพธ์กระชับ เข้าตรงประเด็นเลย กระชับเวลาที่สุดเขาจะสบายใจ Type I ลันลาไปหา อย่าลืมยิ้มหวานไปให้เขานะ เขาจะได้เปิดสัมพันธ์ แล้วก็พร้อมพูดคุยกับเราได้มากขึ้น Type S ให้ข้อมูลให้เวลากับเขา เพื่อที่เขาจะได้ไปคิดได้เรียบเรียงตกผลึก และเน้นความสัมพันธ์ในทีม จะทำให้เขารู้สึกปลอดภัย และพร้อมช่วยเหลือและให้ข้อมูลเรามากขึ้น Type C อย่าลืมค่ะ ข้อมูลต้องเป๊ะสำคัญเป็นระเบียบขั้นตอน ไม่พาเขาวกวน จะทำให้เขาเข้าใจง่ายขึ้น และพร้อมให้ความช่วยเหลือกับเราค่ะ และนี่แหละ DISC Model แค่เราปรับใช้และเข้าใจความต่าง ก็จะช่วยให้เราทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น